สวัสดีครับป๋ารักติดเกมนะครับ วันนี้จะมา cast เกม Seven Knights กับวิธีการจัดทีมล่ามังกรสไตล์ป๋ารักครับสำหรับมือใหม่ที่ไม่เคยมาล่ามังกรอยากรู้เฮ้ยล่ามังกรดียังไง คือล่ามังกรเนี่ยครับมันสามารถเอาชิ้นส่วนที่ได้จากหีบมังกรเนี่ยไปสร้างอาวุธหกดาวได้ เนี่ยครับอาวุธหกดาว ชุดเกราะหกดาวทั้งเวททั้งกายภาพที่เป็นอาวุธนะฮะ ห้าร้อยชิ้นได้หกดาวหนึ่งชิ้นผมก็ขาดนิดเดียว ซึ่งอาวุธหกดาวของมังกรเนี่ยครับคือดีที่สุดในเกม แต่ต้อง random ได้ op สูงสุดนะคือถ้าเกิด random ได้โจมตีสองสี่ศูนย์เนี่ยแรงกว่าอาวุธ Seven Knights แต่ถ้าเกิดได้สองสองศูนย์อะไรก็อาจจะใกล้เคียงกัน แต่ว่าถ้าเกิด random ที่สูงสุดคือดีที่สุดครับ เอาล่ะ แล้วคราวนี้จะไปล่ามังกรกันจัดทีมยังไงดี เอาง่ายๆก่อนครับตัวสามแสน ตัวนี้แหละ ของป๋ารักนะครับใช้ไซอินเป็นตัวทำ damage หลักครับแผนหน้าสี่หลังหนึ่ง มีเบลลิก้าเพื่ออะไรเพื่อที่ว่าจะ ลด damage ของมังกรลงครึ่งหนึ่งเพราะมังกรตัวดินเป็นเวททั้งหมดครับคือจะตะปบจะพ่นไฟจะโฉบลงมาเนี่ยเป็นเวทหมดเพราะงั้นถ้ามีเบลลิก้าอยู่เราจะโดนค่าของมังกรเบาลงครึ่งหนึ่งครับ เอ่อลีน่าเอาไว้เพื่อกด buff เพิ่ม damage ทั้งทีมครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าแรงโถอยู่ ส่วน ไอรีนเพิ่ม damage กายภาพ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับให้กับทั้งไซอินและซีกซีกสำคัญมากครับ เอาไว้กันมึนครับเพราะมังกรถ้าโฉบมันจะมึนทั้งทีมใครไม่มีกันมึนลุยมังกรไม่ไม่ work นะครับคืออย่างนั้นต้องมีไม่ซีกก็ต้องมีคารอนตัวหนึ่งครับคารอนคือตัวนี้เดี๋ยวเปิดให้ดู จากการสวิม คารอนคืออิตานี่ไหนว่าอยู่ไหนไหน เมื่อก่อนผมก็ใช้คารอนนะ เอ๊ะไปไหนละมีผักนี่ อ่านี่ครับคารอนตัวนี้ถ้าเกิด ไม่มีซีกไม่มีคารอนนะครับส่วนนี้ครับชื่อน้องโบตันครับไม่เกี่ยวกันแต่ว่ากวนมากเลยอัดคลิปลำบากมากบอกมือให้ท่านผู้ชมหน่อยเร็วสวัสดีครับ ตัวเมียเนี่ยต้องสวัสดีค่ะ อ่ะไปได้โบตันอึ๊บ เอ้ยเกี่ยวซ้ายเกี่ยวซ้าย ตรงนี้เออโอเคต่อครับผมขอโทษด้วยครับคราวนี้ก็เริ่มล่าเลยแล้วกันนะครับ การล่ามังกรของป๋ารักเนี่ยจะเน้นคือเข้า turn แรก ใช้ ท่าของลีน่าก่อนเลยเพื่อเพิ่ม damage ยกทีมครับ อันนี้สำคัญมากจากนั้นใช้เซอินครับเพราะเป็น damage หลักของทีม ท่าของเซอินเนี่ยมัน delay เร็วมากครับแค่ประมาณสามสิบหกวิเดี๋ยวใช้ให้ดูนะ ปืบสามสิบหกวิครับ แล้วก็ต่อด้วยท่าของซีครับ ซีคือท่าเนี้ยกดผนึกเนี่ยครับ ความแรงหกร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีจะแรงมากแต่ cooldown หนึ่งร้อยห้าสิบวิครับซึ่งจะนาน สามขั้นตอนนี้เสร็จปุ๊บใช้ท่าของซีกต่อครับคือท่าทำลายให้สิ้นครับ cooldown เจ็ดสิบสี่วิ และ cooldown ของซีกก็จะหมดพอดีครับเราก็มาใช้ต่อ พอเซอินเสร็จผมจะพยายามเลี่ยงไม่ใช้ท่าของเบลิก้านะเพราะว่ามันมันเบาครับผมใช้ท่าของไอรีนก่อน พอไอรีนใช้ท่าเนี่ยท่าเดียวจะแรงกว่าท่าหมู่นะ ไอรีนท่าเสร็จปุ๊บต้องดูว่าเอ้ยเลือดเราลดเยอะป่ะถ้าไม่เยอะผมจะใช้ ไอรีนอีกท่าหนึ่งครับคือท่าปักหอกลงมาครับชื่ออะไรนะ ชื่อเปลวฟ้าจากสวรรค์ครับท่านี้ดีคือมันจะนานครับมันจะดึง cooldown ได้ถ้าอย่างนี้ก็แต่ถ้าเกิด cooldown เซอินเสร็จก่อนเพราะมังกรมันใช้ท่าเลยหรืออะไรก็แล้วแต่ครับให้รีบมาจิ้มที่ท่าเซอินก่อนเลย อ่า เสร็จปุ๊บอ่ามีโฉบงี้ก็น่าจะ น่าจะได้ท่านี้ก่อนเนาะไม่ได้ฮะ อ่าได้แล้วครับท่านี้มา พอใช้ท่านี้เสร็จปุ๊บดู cooldown ฮะพยายามเน้นที่ท่าของเซอินกับซีกเป็นหลักนะครับเพราะเซอิน ของป๋ารักเนี่ย อัดมาเต็มที่แล้วซีก็เช่นกันครับ อ่า ส่วนในเรื่องของการดึง turn นะครับยังไม่ได้พูดถึงเลยนี่สอง turn แล้วแล้วจะพูดทันไหมเนี่ย โอเคไม่เป็นไร การดึง turn เนี่ยผมจะใช้ซีเป็นหลักนะครับซีคืออัดเคาน์เตอร์มาเต็มเหนียวครับเคาน์เตอร์สองชิ้นและความเร็วโจมตีหมายความว่าถ้ามังกรโจมตีหมู่มาอย่างเงี้ยน่าจะติดนะไม่ติดนี่เขินเลยนะ มังกรโจมตีหมู่ปุ๊บซีต้องพุ่งออกไปเคาน์เตอร์ นี่อย่างเงี้ยครับโหเกือบเกือบไม่ติดครับคือเคาน์เตอร์ปุ๊บเนี่ยมันจะดึง turn มันจะดึงเกมให้ช้าลงครับทำให้ cooldown ของ skill เนี่ยไหลไปเรื่อยๆแต่ turn เท่าเดิมครับ เพราะไงนะพอ cooldown โฉบเสร็จปุ๊บอ่ะ cooldown เซนพร้อมก็พุ่งเลยครับ ป๊าบ เซนเสร็จปุ๊บ cooldown ของปลดผนึกครบพอดีก็ใช้ต่อแล้วก็วนมาที่ทำลายให้สิ้นแล้วก็ไปปลดผนึกครั้งหนึ่งครับ นี่ก็คือสไตล์ของป๋ารักเดี๋ยวจบการล่าตัวนี้ปุ๊บเนี่ย จะเอา status กับ item ของแต่ละตัวให้ดูทีนึงนะครับแป๊บเดียวจะตายแหละ น่าจะจบที่ซีกแล้วมั้งอาการนี้ ไร้สิ้น ป้าบเรียบร้อยครับ สามแสนกว่าจบในสอง turn โอเคคราวนี้เราไปดูที่ นี่นะ ชุดของตัวละครกันดีกว่าครับ กลุ่ม กลุ่มของป๋ารักใช้กลุ่มเดียวนะเพราะว่าไม่อยากสร้างสองกลุ่มมันเสียเวลา ส่วนมากก็กลุ่มเดียวก็จะจบจะล่าปลาตัวที่เลือดไม่เกินประมาณแปดแสน เก้าแสนนะเต็มที่แล้ว ครับขอเริ่มที่ตัวหลักนะครับคือเซอิน เซอินเนี่ยท่านี้เนี่ยมันจะ ติดคีย์ค่อนข้างบ่อยครับซึ่งพอเขาอัปเดตเนี่ยมันจะเป็นติดคีย์ทุกครั้งครับถ้าไอ ผู้สังหารครับ เมื่อมันติดคีย์ทุกครั้งเนี่ยป๋ารักต้องเลือกใช้โจมตีจุดอ่อนสองชิ้นครับ เนี่ยบวกห้าโจมตีจุดอ่อนเพื่อที่ว่าถ้ามันติดคีย์แรงขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์ติดโจมตีจุดอ่อนก็จะบุกก็จะขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับคือแรงเต็มที่ครับสองชิ้นนี้ ส่วนเกราะใช้เลือดครับเพราะว่าถึกไว้ย่อมดีกว่า แต่ความจริงคือเซอินเนี่ยสาม turn แรกเธอจะไม่โดน damage นะครับเพราะว่า skill ต่อเนื่องเนี่ยต้านทานเวทสาม turn อยู่แล้ว อ่านี่คือตัวหลักของป๋ารักครับปั้นสามสี่แล้ว ถัดไปครับตัวที่ต้องมีคือซีครับ สำคัญคือ skill ต่อเนื่องที่ว่าโปรดจงไว้ใจและศรัทธาไม่ใช่ โปรดจงไว้ใจครับ กัน stun หก turn ต้องมีครับ ส่วนเกาะเนี่ยเพราะเราต้องการให้เป็นตัวดึง turn ครับ คือออกไปเคาน์เตอร์บ่อยๆ ก็ตอบโต้สองชิ้นครับ ทำไมดึง turn ล่ะ คือเวลาที่ซีกฟันสวนเนี่ยเวลามันจะ เวลาของ skill ก็ยังคงลดไป cooldown ลดลงไปเรื่อยๆ แต่จำนวน turn เท่าเดิมครับ ก็ช่วยในการดึง turn ได้ดีครับ อีกอันหนึ่งคือเรื่องของ อาวุธครับ ถ้าเป็นตามหลักเนี่ย แนะนำให้ใช้สอง สองความเร็วนะ เพราะว่าถ้าติดความเร็วโจมตีเนี่ยซีจะออกไปฟันสองรอบก็ดึง turn ได้ดีเช่นกัน แต่ด้วยความโลภครับอยากให้แบบเฮ้ยติดคีย์ด้วย แล้วก็โจมตีจุดอ่อนด้วยก็เลยใส่โจมตีจุดอ่อนไปชิ้นหนึ่งครับ เพราะว่าในอนาคตถ้าปลดผนึกเนี่ยฮะจะติดคีย์ทุกดอกครับ ตอนนี้ไม่ปรับแต่ก็ยังใช้ได้ดีนะ ก็เลย มันคีย์อยู่แล้วไงเผื่อตีจุดอ่อนติดด้วยก็ใส่ไปด้วยเลยแล้วกัน ครับ นี่คือตัวซีกนะครับ โบตันโลกอัดคลิปอยู่ถอยหน่อยนี่ไง ครับต่อไปครับผม ซีกแล้ว ไอรีนแล้วกันครับ ไอรีนเนี่ย ด้วยความที่ไม่ได้ limit break ครับ แล้วก็ คือไม่ใช่ตัว damage หลักครับ คือผมจะใช้หลักๆ คือซีกับ ซีนเป็นหลัก ไอรีนเลยไม่ได้ ทำ limit break มาในตอนนี้ แต่สำคัญครับ เพราะว่าต้องใช้ท่านี้เพิ่ม โจมตีให้กับซีกับไซอิน อาวุธก็เป็นทั้ง critical และความเร็วโจมตีครับ เพราะว่าเผื่อออกไปโจมตีสองครั้งช่วยดึง turn หรือติดคีก็ช่วยได้ครับ แต่โดยรวมแล้วซีนก็ เอ้ย ไอรินก็เป็นแค่ตัวที่มาเพื่อให้ออร่าครับ ไม่ได้เน้น เป็นตัวทำ damage สักเท่าไหร่ ก็เลยใส่แค่นี้ เครื่องป้องกันก็ตาม step ครับ เพิ่ม เอช พี ถัดไปครับลีน่าครับ ตัวนี้คิดว่าจะทำ limit break ขึ้นมา เพราะว่าเราอยากให้เธอเนี่ยฮิวแรงๆครับ สักครู่นะครับ โบตานอัดคลิปอยู่ไปได้แล้ว อุ้ย โยน มา โยนลงเตียงนะฮะไม่ได้โยนลงพื้นไม่ต้องกลัว ครับผม อ่า คือจะพูดกับลำบากคือผมไม่มี ไม่มีอาวุธเวทที่เป็นความเร็วอ่ะ มีแต่ critical กับความเร็วมีชิ้นเดียวเนี่ย คือความเร็วผมเอาไว้ประมาณสามสิบสี่เพราะว่ามังกรเร็วสามสิบเอ็ดถ้าเราได้เกินกว่านั้นจะได้ออกท่าก่อนมังกร อ่านมานะ อันนี้ไม่ชัวร์ แต่บางคนบอกว่าเฮ้ยตัวพาร์ทที่ห้ามใส่ความเร็วนะเดี๋ยวไปแย่งตัว damage โจมตีก็ ไอเรื่องพาร์ทที่ผมไม่ชัวร์จริงๆแต่ว่าเอาแน่ๆคือโจมตีเวทได้เยอะครับคิวแรงๆชัวร์สุด เครื่องป้องกันก็เป็นพลังชีวิตกับบล็อกครับ เพราะว่าหาได้แค่นี้ เดี๋ยวค่อยปรับกันอีกทีฮะลีน่ามันไม่ค่อยตายอ่ะ คือเกิดมาเพื่อกดท่าเนี้ยให้เพื่อนแล้วก็ฮิวนิดๆหน่อยๆจะตายก็ไม่เป็นไรครับ โอเค สุดท้ายคือตัวสำคัญครับไม่มีไม่ได้คือเบลลิก้าครับ เบลลิก้าเนี่ยใช้มาตลอดก็เลยบวกสนักหน่วงเลย หลักๆคือใช้แค่ยืนครับ ยืนจริงนะ ถ้าสังเกตตามเมื่อกี้เนี่ยป๋ารักจะไม่ใช้เบลลิก้ายิงเลย หลักๆคือมายืนเพื่อต้านเวทให้เพื่อนครับ โอ้ยกวนดีจริงๆครับ เอามาต้านเวทให้เพื่อน แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรครับอันนี้เอาไว้ใช้ตอนแบบฟาร์มเด็กซะมากกว่าครับผม แต่ก็ตายไปก็ลำบากครับก็เลยเพิ่มพลังชีวิตสูงสุดให้ทั้งสองอันเลย ครับเนี่ยแหละครับ คือตัวเบลิก้าของป๋ารัก ก็ทั้งหมดนี่คือทีมล่ามังกรของป๋ารักนะครับ คะแนนที่ทำได้อยู่ที่ประมาณ แปดแสนครับ คือจริงๆก็เกินแหละ แต่เราก็พยายามเลือกตัวที่ไม่ถึงล้านไง จะได้ไม่เสียเวลาล่านานนะครับ ใครสงสัยเรื่องการล่ามังกรก็ถามได้ในข้างล่างคลิปนี้หรือจะไปถามที่เพจป๋ารักก็ได้นะครับ คลิปนี้จบแค่นี้แล้วครับล่ามังกรที่สนุกทุกคน สวัสดีครับ